ยิ่งกว่าหนังจีนกำลังภายใน แม่อรฝึกลูกศิษย์ให้เก่งชั่วข้ามคืน จากหน้ามือเป็นหลังมือ เธอใช้คัมภีร์ไหนฝึก จากทีมท้ายตาราง กลายเป็นม้ามืดเข้าชิงชนะเลิศ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่พงศ์วาไรตี้ กีฬาบันเทิงประเพณี สำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูทีมแม่อร อรอุมาสิทธิรักษ์ ซึ่งเธอได้ไปเล่นให้กับทีมคิงบาบักนินในรายการเหรียญเวียสโพสต์แบงค์คัพ 2022 และจากผลงานเมื่อคืนที่เธอพาลูกๆในทีม เอาชนะทีมทองทิน ทีมอันดับหนึ่งของรายการ ซึ่งทีมทองทินนั้นล้วนแต่มีผู้เล่นทีมชาติเวียดนามอยู่เต็มทีม แต่แม่อร ก็สามารถพาลูกๆเอาชนะทีมทองทินทีมอันดับหนึ่งของรายการมาได้ ซึ่งทำให้หลายคนสงสัย ว่าเธอ ฝึกเด็กๆวิธีไหน ลูกๆของเธอ ถึงได้เก่งแค่ชั่วข้ามคืน จากหน้ามือเป็นหลังมือ สามารถชนะทีมทองทิน ทีมอันดับหนึ่งของรายการ ไป 3-0 เซต ซึ่งก่อนเกมการแข่งขันนั้น ทั้งเซียนและกองเชียร์ของทีมทองทิน ต่างก็ฟันธงว่า ทีมคิงบะบักนินจะต้องแพ้ให้กับทีมทองทินไปด้วยสกอร์ 3-0 เซต แต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรกลายเป็นว่าทีมทองทิน ซึ่งรวมดาวตบทีมชาติจนล้นทีม เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับทีมท้ายตาราง อย่างทีมคิงบะบักนิง ด้วยสกอร์ 3-0 เซตเสียเอง หักปากกาเซียนทุกสำนักที่ได้วิจารณ์ไว้ก่อนหน้าว่าทีมคิงบะบักนินจะแพ้ให้กับทีมทองทิน ทุกคนต่างก็สงสัยกันว่า เธอใช้คัมภีร์ไหนฝึกลูกศิษย์ ถึงได้เก่งชั่วข้ามคืน จากหน้ามือเป็นหลังมือ มันยิ่งกว่าหนังจีนกำลังภายใน มันยิ่งกว่าเดชคัมภีร์เทวดาอันลือลั่น เราไปดูลูกๆอรอุมาสิทธิรักษ์ว่ามีความเปลี่ยนแปลงยังไง เริ่มจากตัวเซต ใน 3 เกมที่ผ่านมา ผู้ชมและกองเชียร์ของคิงบะบักนิงต่างก็มองว่า โอ้เซตยังไง เซตทื่อๆ ยกบอลสูงอย่างเดียว อย่างนี้ฝ่ายตรงข้ามก็จับทางได้หมด ไม่พลิ้วเอาเสียเลย สปีดบอลก็ช้า เธอต้องปรับความเร็วของสปีดบอลให้เร็วกว่านี้หน่อย และบอลไม่ต้องยกสูงมาก อันนี้คือคำวิจารณ์จากกองเชียร์ ได้พักแค่คืนเดียว กลับมาดูผลงานของเธอเมื่อคืน สปีดบอลก็เร็วขึ้น บอลก็ไม่ได้ยกสูงมาก ทำให้ผู้เล่นตีง่าย และอรอุมาก็ตีลงปังๆ จนพื้นแทบแตก ทีนี้เรามาดูตัวตบหัวเสากันบ้าง ผู้ชมต่างวิจารณ์ว่า ตีบอลอย่างเดียว ตีแรงอย่างเดียวไม่ดูบล็อกไม่รู้จักหยอดเอาเสียเลย แต่ความเปลี่ยนแปลงของตัวตบหัวเสาเมื่อคืน ทุกคนรู้จักหยอดหลังบล็อก รู้จักป้ายยังไงให้บอลทัดผู้เล่นฝั่งตรงข้าม เฉพาะลูกหยอดก็ได้แต้มจากฝั่งตรงข้ามเยอะ รวมทั้งสามารถบล็อกฝั่งตรงข้ามได้ตั้งหลายแต้มอีกด้วย ตำแหน่งต่อมาเรามาดูตัวลิเบโร่กันบ้าง ลิเบโร่ของทีมคิมบะนินนั้น รับบอลก็พอใช้ได้ แต่ไม่เหมือนเมื่อคืน เมื่อคืนที่ผ่านมานั้น การรับบอลของลิเบโร่คล่องแคล่ว และโคตรเหนียวหนึบ และเมื่ออะไรๆก็ดี ทุกคนก็ตั้งใจเล่นช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ อะไรๆมันก็มา จากทีมอันดับสุดท้ายท้ายตาราง กลายเป็นทีมม้ามืดที่แซงเข้าป้าย ได้เข้าไปชิง ทำให้ทีมอื่นได้แต่มองตาปริบๆและพากันสงสัยว่า อรอุมาสิทธิรักษ์เธอฝึกลูกๆยังไง ให้ลูกๆเก่งได้แค่ชั่วข้ามคืน ครับก็ต้องไปถามแม่ออนอรอุมาสิทธิรักษ์แล้วครับว่าเธอฝึกลูกยังไง เธอปลุกพลังยักษ์ในตัวลูกๆยังไง ให้กลับมาเก่งแค่ชั่วข้ามคืน จากหน้ามือไปหลังมือ จนทุกคนก็งงอยู่จนถึงตอนนี้ ซึ่งหลังจากจบแมตช์การแข่งขันเมื่อคืนในระหว่างที่เดินออกจากสนาม น้องๆต่างก็เข้ามาสวมกอดแสดงความยินดีกับ พี่อ่อนหรือแม่อ่อนอรอุมาสิทธิรักษ์กันทุกคน เพราะแม่อ่อนอรอุมาสิทธิรักษ์ ทำให้พวกเธอสามารถได้สัมผัสกับคำว่าได้เข้าชิงชนะเลิศ อาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเธอก็ได้ ที่ได้เข้าชิงชนะเลิศในเกมระดับประเทศ และความประทับใจความทรงจำดีๆเหล่านี้ จะอยู่กับพวกเธอตลอดไป ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความสงสัยว่าแม่ออนอรอุมาสิทธิรักษ์เธอทำยังไงลูกๆของเธอถึงเก่งได้แค่ชั่วข้ามคืน ก็ต้องไปถามแม่อรอุมาสิทธิรักษ์นะครับ ว่าเธอทำยังไงลูกๆเธอถึงได้เก่ง แล้วคืนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่ง พวกเราอย่าลืมไปเชียร์ไปลุ้นและให้กำลังใจพวกเธอทุกคน ให้ได้รับชัยชนะ ในแมตช์ชิงชนะเลิศคืนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ